เต็นท์ใหญ่มาก
เดี๋ยวก็เข้าไปแวบไป
เอาตับก่อนอีนิว
อันมานไปไหมเลย
ดูก่อนว่ากี่บาท
แอปเปิลแคร์กู บางบางปีนี้ตั้งใจได้ โรคไข้เลือดออก คือโรคเหลืองเลือนจริงไหมจับดูเร็ว
เอาเลยเอาเลย โอ้ยสบายกว่าขอให้จ้าดีอ่ะ โอ้เข้มเข้มใช่เข้ม โอ้สวยมากเลยภาพ อีกหนึ่งช็อต
เก็บก่อนเลย
อ้าวเขาไม่กี่บาท
อ่า
อ๋อ ก่อน
เก็บก่อนแล้วก็เดินลงมาเดิน
อ๋อเป็นเข้าป่ากรุงชิงนะครับก็เริ่มมี เหนื่อยกันบ้างแล้วนะครับยอมแพ้เลยนะครับเพราะว่าต้อง ตามบาส อ่าเรามาดูข้างล่างกัน ข้างล่างนะครับสวยมากที่สุดนะครับเป็นทำน้ำมาเลย
เป็นไลฟ์อยู่นะ เอาไลฟ์
เอาเอาแก้วใหญ่ไปเลยนะคนละคนละนิดคนละหน่อย ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยว